จนได้พี่น้องจนได้
ไม่ตา
ของพ่อเหรอ เรื่องเรื่องของพ่อสิ
เออ มาใครไป
พ่อนี้ข้าวกินได้เลยนะครับ
กับเขาตัวคือไหน อันนี้ไอ้ชายเนี่ยไอ้ชายบอกกันมาครับ ว่าอยู่ตรงพ่อเหมือนกัน
เอาขึ้นหัวข้างเหรอวะ
ไม่เห็นรู้สึกหมวกตรงไหนเลยอ่ะ
โอ้ยไม่เห็นหูสะพอกงอตรงไหนเลยอ่ะ
แต่ก้อนเหมือนคือ
เฮ้ย
ว่าบ้านไหนบ้านไอ้
สู่สุดใจ
อ๋อ
ยังไม่ได้จำหมดลงเลยว่ามันจากกิโลจากนี้ไปงาน
เปลี่ยนซื้อร้านแล้ว
ว่ายังไง
พีซี
มีใส่มี
พีซิงเมคอัพบอก
เลิกกันที่ง่ายเครื่องสำอางตาโมได้ไม่
พีซิงเมคอัพ
แต่งหน้าโดยเครื่องสำอางผีสิง
เออ วันนี้ขอบคุณร้านพีซิงเมคอัพ
เธอหลอกลวง
หลอกลวง
เปลี่ยนชื่อสิ
หลอกลวงดีแล้วอย่าผีสิง
มีสิงมันน่ากลัวอยู่นะ คนแต่งด้วยจะสิงด้วย
เออ คนแต่งน้ำสิสิงไปน้ำหน่อยสวายอีก
ก็แน่นอนแหละนะถ้าบริแต่งโดนไปไหนได้ห้าปีแล้ว
ขอบคุณทุกท่านที่ให้มาหลอก
มั่นใจแห้ง เอามองใดมาหมั่นเฮอ
ที่จริงเราล่วงแป้งแต่ฉันเดี๋ยวออกมาคุณล่วงแป้งค่ะ
แม่
มาคือใหญ่กับน้องเลย
แฝดคนละฝา
ย้ำยิ้มไหม
แฝดคนละฝา
ย้ำยิ้มไหม
เต๋าลงแปลงแบบเต๋า
บ่ได้เล่นน้ำเขาเซ็กซี่มันถูกกับตามแล้ว
บอกตอนนี้ตัวไหนไม่ได้เดี๋ยวเขา
ไม่ไปเล่นน้อง ตัวน้อย
เขาไม่คายเขาไม่คายคือ
แล้วแค่สลับข้าวหมอกซื้อ
บอกเป็นต้าสงสารแท้
บอกเลยอ่ะ
คือบอกกันนะ
ว่าหันไม่เย้
หาเล่นน้ำผุดปะ
ไปใส่
น้ำ
น้ำพุดอยู่ใส่
นี่แล้วนี่มีน้ำผุด
ตรงที่อ่ะไม่ใช่พ่อเป็นปุ๊บ
อันนี้น้ำผุดเดี๋ยวน้ำผุดหน้าแล้ว
แม่หน่อยกินน้ำแน่ บ่เศร้าดอกวัดข่อยนะ
กินกับแม่ก็ได้นี่มันไม่หมดนะนี่
ปา
หนึ่งมันเข้า
มีอยู่สองซ้อน
เอาก็ได้
โอ้เขาเรียกอะไรไร
นั่น ว่าหนาวว่าหนาว ความหนาวไปแค่
สวัสดีค่ะ กินบ่ไอติม
นี่ได้เขา
งั้นเบิ่นละ
เอาเลย
อ๋อ ครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เจ๊ไอติมบ่
ชาดอยชาแดงฮะ
เช่าดอยบ่ดอยเช่าเขา
ชาเขาเออชาเขา มันชาเขาที่ไหน
อยู่ไกลเขาก็เลยเป็นเศร้าเขา
แม่เออแม่
เที่ยวเขา
เขามีดิ ห้องก็เขา สมพักคุณยาย
มีไอติมแบบโบเย็นบ่
เอา
ติมฮอนไม่อยู่
มีไอติมฮอนวะ
ติมฮอนไม่อยู่มันตากแดด
นี่ไอติมฮอน น้องจริงๆเขาเขา
มีพออาทิตย์ละบนยัง
กินเบื่อ
โอ้ย
โอ้ยพอความใหญ่เลย
อย่ามากินต่อ เบิ่งไปอ่านเหตุผมก่อน เบิ่งไปอ่านเหตุผมก่อน อ๋อ
ไปจับก็ปิดเลย
มันต้องเป็นสุยางไหนไปอ่าน สวยอยู่สวยสวย
เก่งนะมันเดี๋ยวสั่งผมไปเฉพาะ
สวย
โน้ตอยู่ ให้อีวัดอยู่กับผู้หายหัว
อืม สวยอยู่จับไปจับมาก็จะเป็นเองหรอก
นี่บอก
ผู้ดีกับพอได้มาซอยกัน
ตลาดมันคงใหญ่
เออแต่ละตนคนมาได้กินกาแฟแท้ เน็ตกับไปบ่ได้ เน็ตกับบ่บ่บ่
เน็ตกับประเทียนครับมื้อนี้
ว่าจะว่าจะไล่สดกับแพ้คนไทยกว่า
ชุดเป็นแบบใด
ชุดอัน พื้นเมือง
อ๋อ
เสื้อ กับ
อะไรครับพี่น้อง วันนี้ผมมีแฟนคลับนะ เพื่อน ฮะ ก็ดูผมนี้ เจ้าไม่เสีย ผมมีอยู่ครับ มีอยู่ ชุดฝรั่ง
ประกันเลยเป็นอย่างนี่
พ่อพระเอก
พ่อพระเอก แล้วแม่ปีเด้
แม่นางเอก
แม่นางเอกอ๋อบ่หยุ่มกันบ่
มาเอากัน
พาสิบ่พาบ่พ่อ
เอา ถ้ากับผู้ชายแหม
มันหลุดบ่ ติดเข้าไปอีกติดคลิปเข้าไป ได้อยู่
ซื้อเนื้อมาอยู่ใน เฮ้ยช่วยอันนั้นที่นี่เรา ซื้อซื้อของเรามาแล้ว
ผมเลยเหรอ
นี่รถ
เดี๋ยวเอามาถวายด้วย ลงเลย นิมนต์นั่งก่อนโอเคเลย
ลุงพนังก่อน ลุงพนังเดี๋ยวสิลุงพระเอามาให้ฉัน
ปกติเรานี่ก็ทางคนที่ปวดเลย อ๋อนี่นี่นี่อย่าง มานี่ก่อนมาคุย เข้าสหายบอก มาคุยกันปั้น เดี๋ยวพอกันไหมที่บ้าน เข้าสหายหรือว่าข้าจะเห็น
ตลอดตลอด
โอ้ย กินอยากปานไหนกับบัตรกินแม่
เดี๋ยวเขา
พ่อมันอยากกินไอ้ของพ่อเลย
ไอติมห่อนไอติมทอดจะแซ่บไหม
อาหารเช้า อุ้ยไอติมทอดอยากกินไอติมพาน
ทอดจะแซ่บ